ทำนายฝันเห็นภัยพิบัติ พร้อมเลขเด็ด การฝันเห็นภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม แผ่นดินไหว ไฟไหม้ หรือพายุ มักเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อาจเป็นเรื่องดีหรือร้าย ขึ้นอยู่กับบริบทของความฝัน เรามาดูคำทำนายพร้อมเลขเด็ดจากฝันในแต่ละแบบกันเลยค่ะ หากคุณฝันเห็นน้ำท่วม ทำนายว่าการเห็นน้ำท่วมสูงไหลแรง อาจหมายถึงอารมณ์ที่ถูกกดดัน ความเครียด หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต แต่ถ้าในฝันสามารถเอาตัวรอดได้ ก็หมายถึงความสำเร็จหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ เลขเด็ด สองสาม และ สองห้า ค่ะ หากคุณฝันเห็นแผ่นดินไหว การฝันว่าเกิดแผ่นดินไหว บ้านสั่นสะเทือน อาจเป็นสัญญาณของความไม่มั่นคงในชีวิต อาจเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือครอบครัว แต่ถ้าในฝันสามารถหนีออกมาได้ ก็อาจจะหมายถึงการผ่านพ้นปัญหาไปได้อย่างปลอดภัย เลขเด็ด หนึ่งเจ็ด และ สี่เจ็ด ค่ะ หากคุณฝันเห็นไฟไหม้ การไฟไหม้มักสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน หากฝันว่าไฟไหม้บ้านของตัวเอง ก็หมายถึงการปลดปล่อยสิ่งเก่า และเริ่มต้นสิ่งใหม่ หากเป็นไฟไหม้ที่อื่น ก็อาจหมายถึงข่าวดี หรือข่าวดีเรื่องการเงินค่ะ เลขเด็ด สี่สี่ และ ศูนย์สี่ ค่ะ หากคุณฝันเห็นพายุ พายุหมุน หรือพายุลมแรง อาจเป็นสัญญาณของความวุ่นวายในชีวิต มีเรื่องให้คิดมาก แต่ถ้าพายุสงบลง ก็จะหมายถึงการคลี่คลายของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ เลขเด็ด สองเก้า และ เก้าสอง ค่ะ หากคุณฝันเห็นสึนามิ การฝันว่าเจอคลื่นยักษ์ถาโถม อาจหมายถึงอารมณ์ที่ท่วมท้น ความวิตกกังวล หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ถ้าคุณสามารถรอดจากสึนามิได้ ก็หมายถึงความแข็งแกร่งและโอกาสที่ดีในอนาคตกำลังจะมาหาค่ะ เลขเด็ด ศูนย์แปด และ แปดศูนย์ หากคุณฝันเห็นภูเขาไฟระเบิด การเห็นภูเขาไฟระเบิดนั้นอาจหมายถึงอารมณ์ที่ถูกกดดันมานาน อาจเกิดการปะทะหรือการขัดแย้ง หากในฝันเห็นลาวาพุ่งออกมาแบบรุนแรง อาจหมายถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงค่ะ เลขเด็ด สามหก และ หกสาม หากคุณฝันเห็นดินถล่ม หากคุณฝันว่าอยู่ในเหตุการณ์ดินถล่ม อาจหมายถึงปัญหาหนักที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเกี่ยวข้องกับการเงินหรือความสัมพันธ์ แต่ถ้าสามารถหนีออกมาได้ ก็แปลว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์ เลขเด็ด หนึ่งแปด และ แปดหนึ่ง ค่ะ หากคุณฝันเห็นพายุหิมะหรืออากาศที่หนาวจัด นั่นหมายถึงความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือปัญหาที่ต้องใช้เวลาในการคลี่คลาย แต่หากในฝันคุณสามารถหาทางออกได้ นั่นหมายถึงความอดทนและความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงค่ะ เลขเด็ด ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดศูนย์ หากคุณฝันเห็นอุกกาบาตตกจากฟ้า นั่นหมายถึงเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง หรือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แต่ในบางกรณีก็อาจหมายถึงโชคลาภจากสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังไว้ เลขเด็ด สี่ห้า และ ห้าสี่ ค่ะ หากคุณฝันเห็นวันสิ้นโลก หากคุณฝันถึงวันสิ้นโลก หรือฝันว่าโลกกำลังจะแตก หรือเห็นหายนะใหญ่โต เรื่องนี้อาจจะสะท้อนถึงความเครียด ความกังวล หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตของคุณ หากในฝันมีการรอดชีวิต นั่นแปลว่าคุณกำลังจะพบโอกาสใหม่ที่ดีขึ้นค่ะ เลขเด็ด เก้าเก้า และ ศูนย์เก้า ค่ะ หากคุณฝันเห็นพายุทอร์นาโด ฝันว่าพายุหมุนแรง พัดทุกอย่างปลิวว่อน นั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน อาจเป็นเรื่องงาน ความรัก หรือสุขภาพ ถ้าพายุทำลายบ้านหรือสิ่งของ ก็อาจหมายถึงการสูญเสียบางอย่าง แต่ถ้าสามารถหลบพายุได้ ก็หมายถึงจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ค่ะ เลขเด็ด สามหนึ่ง และ หนึ่งสาม หากคุณฝันเห็นสะพานถล่ม หากฝันว่าสะพานพังหรือถล่มลงมา อาจหมายถึงอุปสรรคที่ขวางทางชีวิต อาจเป็นเรื่องความสัมพันธ์ หรือโอกาสที่หลุดลอยไป แต่ถ้าในฝันคุณก็ยังสามารถข้ามสะพานไปได้ นั่นหมายถึงคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ เลขเด็ด สี่หนึ่ง และ หนึ่งสี่ หากคุณฝันเห็นพายุฝนตกหนัก มีฟ้าผ่า ฝันว่าฝนตกหนักจนน้ำท่วม หรือเห็นฟ้าผ่าลงมา นั่นหมายถึงความเครียดที่สะสม อาจมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วน แต่ถ้าฝนหยุดและเริ่มเห็นแสงแดด นั่นหมายถึงโชคดีที่กำลังจะมาถึงค่ะ เลขเด็ด สามศูนย์ และ ศูนย์สาม หากคุณฝันเห็นแม่น้ำเปลี่ยนสี หรือแม่น้ำมีคลื่นแรง ฝันเห็นแม่น้ำไหลเชี่ยว หรือแม่น้ำมีสีแดง ขุ่นมัว นั่นหมายถึงอารมณ์ที่ไม่มั่นคง หรือคุณอาจจะได้รับข่าวร้าย แต่ถ้าน้ำกลับมาใสสะอาดได้ นั่นก็หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ และคุณอาจจะได้รับโชคลาภค่ะ เลขเด็ด สองหก และ หกสอง หากคุณฝันเห็นฝนดาวตก การฝันว่าเห็นฝนดาวตกนั้น อาจหมายถึงโชคลาภแบบไม่คาดฝัน หรือโอกาสดีที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ แต่ถ้าฝันว่าดาวตกลงมาโดนตัวคุณ คุณก็อาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพหรืออุบัติเหตุค่ะ เลขเด็ด ห้าห้า และ ศูนย์ห้า หากคุณฝันเห็นพายุทราย พายุทรายพัดโหมกระหน่ำจนมองอะไรไม่เห็น อาจหมายถึงความไม่ชัดเจนในชีวิต มีบางอย่างที่ทำให้สับสน แต่ถ้าพายุสงบลง นั่นหมายถึงความกระจ่าง และเจอทางออก ชีวิตก็จะดีขึ้นค่ะ เลขเด็ด หกหก และ ศูนย์หก หากคุณฝันเห็นเขื่อนแตก การฝันว่าเขื่อนพัง หรือน้ำไหลทะลักออกมาจากเขื่อน หมายถึงอารมณ์ที่คุณเก็บกดไว้นาน หรือคุณอาจมีปัญหาทางการเงินที่ต้องจัดการ แต่ถ้าในฝันคุณสามารถหนีออกมาได้ ก็หมายถึงคุณจะพบทางออกของปัญหา เลขเด็ด เจ็ดสาม และ สามเจ็ด ค่ะ หากคุณฝันเห็นภัยพิบัติในเมือง เช่นตึกถล่ม เมืองถูกทำลาย หรือตึกพัง อาจเป็นสัญญาณเตือนเรื่องความเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจ และอาจต้องระวังในการตัดสินใจนั้น ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับงาน หรือที่อยู่อาศัย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันค่ะ เลขเด็ด แปดแปด และ ศูนย์แปด ค่ะ หากคุณฝันเห็นถนนแยกออกจากกันหรือแผ่นดินแยก การฝันว่าเห็นถนนแตกหรือพื้นแผ่นดินแยกออกจากกัน นั่นหมายถึงคุณกำลังจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรืออาจต้องเลือกระหว่างสองทางที่สำคัญในชีวิตค่ะ เลขเด็ดคือ สามเก้า และ เก้าสาม หากคุณฝันว่าเห็นน้ำแข็งละลาย คุณอยู่ในที่หนาวจัดและน้ำแข็งกำลังละลาย นั่นอาจหมายถึงปัญหาที่เริ่มคลี่คลาย หรือสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยยาก ให้กลับกลายเป็นเรื่องง่ายค่ะ เลขเด็ด สองสี่ และ สี่สอง สรุปนะคะ การฝันเห็นภัยพิบัติต่างๆ มีทั้งความหมายในเชิงเตือนภัย และโชคลาภ ถ้าฝันเป็นแนวร้าย อาจต้องระวังตัว แต่ถ้าฝันสามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ก็แสดงได้ถึงโอกาสและโชคดีที่กำลังจะเข้ามา ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน หากคุณรู้สึกมีโชคช่วงนี้ ก็อย่าลืมนำเลขเด็ดไปลองเสี่ยงโชคกันดู เผื่อจะโชคดีได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ